ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะมิวก็มีไอเทมดีๆ เด็ดๆ มาแนะนำกันอีกแล้วค่ะ นี่เลยครีมกันแดดออร่ามีซันบล็อกนั่นเองนะคะ จะดีขนาดไหนไปดูกันเลย ตัวนี้นะคะเขาเป็นกันแดดสูตรใหม่เลยค่ะ จากแบรนด์ออร่ามีค่ะ ซึ่งเขาพัฒนาสูตรให้ดีขึ้นจากตัวเดิมด้วยนะคะ เป็น hybrid sunscreen ค่ะทุกคน เขาจะช่วยปกป้องผิวด้วยเทคโนโลยีสารป้องกันแดดขั้นสูงทำงานถึง 3 ขั้นตอนนะคะ ดูดซับรังสี UV กระจายแล้วก็สะท้อนแสงค่ะทำให้สามารถป้องกันผิวของเราได้อย่างสมบูรณ์แบบเลย เนื้อของเขานะคะจะเป็นเนื้อ CC ค่ะ เกลี่ยง่ายบางเบาปกปิดได้เนียนกริบเลยค่ะ กันแดดได้ถึง SPF 50 PA บวกๆนะคะ เหมาะกับทุกสภาพผิวทุกสีผิวเลยค่ะ และตัวนี้นะเขายังช่วยบำรุงผิวด้วย ช่วยลดการเกิดสิว ลดการเกาะของฝุ่น PM 2.5 ลดผิวติดสาร บอกเลยว่าตัวนี้นะคะ ใครที่ผิวแพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้ค่ะ นี่นะคะ พอเมคอัพเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ผิวก็จะเป๊ะปังแบบนี้ทั้งวันเลย สาวๆ คนไหนนะคะ ที่สนใจก็อย่าลืมไปลองหาซื้อมาใช้กันดูนะ กับกันแดดออร่ามีตัวนี้เลยค่ะ